สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเช่นเคยครับกับเจ้าชายนะครับ วันนี้เจ้าชายขอแสดงความเสียใจต่อการสูญเสียนะครับ ของพ่อแม่พี่น้องครอบครัวที่ ใช้แรงงานในประเทศอิสราเอลนะครับ หวังจะไปหาเงินหาทองกลับมาเลี้ยงครอบครัวนะครับ แต่เนื่องด้วยว่าสถานการณ์ไม่ปกติของดินแดนแห่งนี้ที่เกิดขึ้นนี่นะครับ ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดี ผ่านพ้นโดยเร็ว และก็อยากจะให้ ทางสงครามนี้ยุติโดยเร็วนะครับ สำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับ บางคนก็เข้าไปศึกษาแล้วว่ามันเป็นดินแดนอะไรทำไมเขาต้องฆ่ากัน เจ้าชายก็พอจะรู้พอจะทราบมาบ้าง เพราะสถานที่ตรงนี้ของอิสราเอลนี่นะครับ มันเป็นที่อยู่เก่าของปาเลสไตน์เขา โดยเฉพาะคนปาเลสไตน์เขาก็มองว่าถิ่นฐานตรงนี้คือเป็นแหล่งกำเนิดเกิดของเขาอยู่บ้านเมืองของเขา และเป็นเขาเรียกว่าสามเหลี่ยมทองคำเป็นสมรภูมิที่ดีที่สุดเหมือนกับบ้านเราเนี่ยครับ ติดทางเอเชีย ติดทางยุโรปนะครับ ติดทาง ตะวันออกกลางนะครับ สามารถที่จะสัญจรไปตรงไหนก็ได้ เป็นสมรภูมิขุมเงินขุมทอง นอกจากนั้นเอง ใน กาซาหรือว่าจะเป็นตรงที่อยู่ที่กำลังสู้รบกันอยู่ตรงนี้นะครับ เขาถือว่าเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของ กลุ่ม ที่ ถูกขับออกไปนะฮะขับออกไปจากกลุ่มชาวยิวเนี่ยนะครับ มาแบ่งสรรปันส่วนแล้วก็เขาไม่พอใจ เหมือนกับเราเสียบ้านเสียเมืองไปแล้วไปแบ่ง หมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งให้เราอยู่ แต่หมู่บ้านที่เราอยู่ดั้งเดิมเนี่ยเราไม่ได้อยู่ให้คนอื่นมาอยู่เนี่ยนะครับเขาก็เลยเกิดสงครามตรงนี้ ไม่จบไม่สิ้นนะครับเขาต้องการที่อยากจะอยู่บ้านของเขาตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมครับเอาละเรื่องราวของเขาก็เรื่องของเขานะครับ แต่หลายๆคนนะฮะคนไทยนะครับ ช่วยกันส่งกำลังใจอย่าเพิ่งโจมตีกันครับท่านผู้ชมครับ โดยเฉพาะทางการไทยเองนี่นะฮะก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ทางกระทรวงการต่างประเทศ ทางกระทรวงแรงงานก็ต่อสายกับทางทูตไทยทางอิสราเอลอยู่เป็นประจำนะครับ ตอนนี้นะฮะทราบมาว่าตัวเลขผู้ที่สูญเสีย สุดท้ายนี้ที่ยังไม่เป็นทางการนะครับท่านผู้ชมครับ อยู่ที่จำนวน 18 ชีวิตด้วยกันที่เสียไปนะครับ อันนี้ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งจากเจ้าชายนะครับ แล้วก็ครอบครัวด้วย แล้วก็ญาติมิตรพี่น้องของท่านที่สูญเสียไปนะครับ นอกจากนั้นเองกลุ่มใช้แรงงานที่อยู่ในอิสราเอลเนี่ยนะฮะบางคนก็ซื้อตู้เย็น บางคนก็ซื้อจักรยานซื้อพัดลมซื้ออะไรต่างๆเนี่ย หวังว่าจะได้ทำงานถึง 5 ปี แต่นี่มันยังไม่ถึง เขาก็เสียดายของเขาจะเอากลับอย่างไรเป็นอย่างไรนะฮะทางการมีแนวช่วยเหลืออย่างไร ผมอยากจะบอกท่านผู้ชมว่าวันนี้เองเนี่ยหน่วยงานของไทยเนี่ย เราจะเข้าไปแทรกแซงของเขาไม่ได้นะครับ เครื่องบินทหารทุกประเทศเขาไม่ให้เข้าเลยนะครับเขาปิดน่านฟ้าเลย นะฮะ แต่มีเครื่องบินพาณิชย์ที่ยังสามารถสัญจรได้ที่กรุงเทลอาวีฟเนี่ยนะครับ ทางการไทยเอง ทางนายกเองก็สั่งการไปที่กระทรวงแรงงาน สั่งการไปกระทรวงต่างประเทศ ก็ต่อสายกันอยู่ตลอด อาจจะเช่าเหมาลำของ เครื่องบินสายพาณิชย์ประจำอยู่นี่นะฮะของเทลอาวีฟเนี่ยเหมาลำเอากลับคนไทยมาเอาคนไทยนี้กลับมามีผู้ประสงค์ที่ลงนามที่อยากจะกลับมาแล้วประมาณ 3,000 กว่าคนนะครับนอกนั้นก็ขอดูสถานการณ์ก่อนว่าอาจจะจบเร็วสิ้นวันนี้นะฮะ ถ้าจบแล้วปุ๊บเขาก็จะได้ทำงานต่อนะครับ ความหวังที่บอกว่าอาจจะจบสิ้นวันเร็วๆวันนี้ก็หมายความว่าทางอิสราเอลเนี่ยนะครับในฉนวนกาซาเนี่ย ได้สั่งการให้ตัดน้ำตัดไฟ ตัดเครื่องอุปโภคบริโภคทุกอย่างไม่ให้เอาขนเข้าเชื้อเพลิงก็ไม่ให้เอาเข้าไป เพราะต้องการที่จะไล่กลุ่มฮามาสของกลุ่มปาเลสไตน์นี้ออกไปนะครับถ้าเขายังมีน้ำมีไฟมีอะไรอยู่เนี่ยเขาก็สามารถที่จะดำรงอยู่ตรงนั้นได้ขุมกำลังที่ลักลอบเข้ามาเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นมาชาวบ้านเป็นแบบนักท่องเที่ยวก็แล้วแต่ที่ไปเกิดตรงนี้นะฮะแต่ทีนี้ ผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยท่านผู้ชมครับส่งกำลังใจนะส่งกำลังใจอย่าเพิ่งเอาการเมืองมาเล่นกันเลยตอนนี้อย่าเพิ่งเอาการเมืองมาเล่นอย่าเพิ่งโจมตีกัน เรามีแต่จะส่งเสริมกันว่าหน่วยงานราชการเป็นยังไงเราคอยติดตามกันอย่าเพิ่งไปโจมตีกัน แต่แปลกดันไปโจมตีว่าหน่วยงานราชการทางรัฐบาลนี่ทำอะไรอยู่เป็นยังไงนิ่งนอนใจมันไม่สามารถที่เข้าไปเหมือนเข้าไปเคลียร์ในหมู่บ้านเรานะครับกฎหมายของเขา นะฮะศาสนาของเขามันมีหลายแบบครับท่านผู้ชมครับ มันมีหลายแบบหลายอย่างนะฮะตอนนี้ เชื่อว่า ขวัญกำลังใจของคนไทยที่อยู่ที่นู่นนะครับก็คงจะดีขึ้นเยอะเพราะหน่วยงานราชการก็ติดต่อกับสถานทูตติดต่อกับทางทูตไทย ทางอิสราเอลอยู่ตลอดและก็พยายามที่จะเข้าไปช่วยบางคนบอกว่าไม่เห็นหน่วยงานเข้ามามันไม่ใช่บ้านเรานะครับต้องเข้าใจข้อนี้ด้วยไม่เข้าใจ ก็อย่าเพิ่งฟุ้งซ่านนะครับมันไม่ใช่จะเข้าไปตามกันง่ายๆนะฮะเจ้าชายอยากให้ตั้งสติกันก่อนทุกๆคนนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับขอให้ทุกคนนะครับ ช่วยกันส่งกำลังแรงใจให้กับครอบครัวผู้ที่สูญเสีย ส่งกำลังแรงใจไปให้กับแรงงานไทยที่อยู่อิสราเอลส่งกำลังแรงใจไปให้ปาเลสไตน์ กลุ่มฮามาสกลุ่มอิสราเอลได้มีข้อตกลงหยุดยิงกันไวๆนะครับให้ผ่านพ้นวิกฤตการณ์สงครามนี้ไปโดยเร็วครับขอขอบคุณทุกการติดตามขอขอบคุณทุกการรับชมครับเจ้าชายสวัสดีครับ